สวัสดีครับภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคนะครับเจอกันเป็นประจำบน channel แห่งนี้ครับเข้ามาแล้วฝากกดติดตามแล้วก็กดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่เวลาอัปเดตข่าวสารนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนชมคลิปแล้วอยากจะ support ภาคฟุตบอลนะครับก็สามารถกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะถือเป็นกำลังใจสุดสำคัญให้กับ channel ภาคฟุตบอลครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงข่าวสารการย้ายทีมนะครับเพราะว่าก็จะเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์แล้วนะครับ ก็มีนักเตะหลายทีมมีข่าวกับอีกหลายทีมเช่นเดียวกันแต่วันนี้จะมาพูดถึง3ดีลหลักๆดีลแรกขอเริ่มที่เลียมดีแลปนะครับนักเตะกองหน้าตัวเป้าจากม้าขาวอิปสวิชทาวน์นะครับที่ตกชั้นลงไปจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้ในเงื่อนไขของสัญญา ดีแลปเนี่ยระบุไว้ว่า มีค่าฉีกสัญญาเพียงแค่30ล้านปอนด์เท่านั้นหากว่าม้าขาวตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปและก็สามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้เลยทันทีในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ทีมที่มีข่าวกับเลียมดีแลปมากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เหมือนว่าจะอยากได้กองหน้าตัวเป้าไปร่วมทีมอย่างจริงจังนะครับนอกจากแมนยูแล้วก็ยังมีสิงห์บลูเชลซีนะครับมีสาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแล้วก็ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตัน ตอนนี้รายงานข่าวจาก ESPN สื่อกีฬาที่น่าเชื่อถือได้นะครับก็บอกว่าแมนยูเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับอิปสวิชได้แล้วในการซื้อเลียมดีแลปไปร่วมทัพ แต่ว่า สำคัญเลยคือขั้นตอนสุดท้ายต้องไปคุยกับตัวนักเตะว่าจะสามารถโน้มน้าวให้ดีแลปย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งดีแลปเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปอยู่ทีมไหนนะครับเพราะว่ามีหลายทีมให้ความสนใจอยู่ถ้าเราลองวิเคราะห์กันหน่อย มาแมนยูมีโอกาสจะเป็นตัวจริงนะครับเพราะว่าลาสมุสฮอยลูนี่ปืนฝืดมาก มีโอกาสมาเป็นตัวจริงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเช่นกันครับสำหรับเลียมดีแลป ส่วนนิวคาสเซิลก็คงจะไม่สามารถเบียดแย่งตัวจริงได้นะผมว่าอาจจะต้องเป็นตัวสำรองของอเล็กซานเดอร์อิซัก ไปเชลซีผมมองว่าอาจจะเป็นสำรองของนิโคลัสแจ็กสันนะครับแต่ถ้า วัดกันจริงๆแล้วถ้าซ้อมแล้วผลงานออกมาดีกว่าก็มีโอกาสเบียดแย่งตัวจริงกับแจ็กสันเช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนแอฟเวอร์ตันนะครับมีโอกาสสูงเลยที่จะได้เป็นตัวจริงนะครับน้ำมอยส์เองก็สนใจอยู่ที่จะดึงตัวไปร่วมทัพนะครับฉะนั้นต้องรอดูว่าแมนยูจะสามารถซื้อใจดีแลปให้ย้ายมาร่วมทีมได้หรือไม่หลังจากที่บรรลุข้อตกลงกับต้นสังกัดของนักเตะแล้วนะครับ อีกดีลข้ามฟากไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันครับล่าสุดเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก เริ่มเข้าตลาดซื้อขายนักเตะแล้วเหมือนว่าจะสนใจนักเตะตำแหน่งตัวรุกเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะปีกและก็มีข่าวกับปีกในทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างหงแดงลิเวอร์พูลนั่นคือโคดี้กักโปครับมีข่าวว่าอยากได้ปีกตัวจี๊ดทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไปร่วมทัพนะครับ เพราะว่าพวกเขาเองก็จะเหมือนจะเสียไม่ใช่เหมือนจะก็คือจะเสียรีรอยซาเน่นะครับซาเน่เองก็มีข่าวกับกาลาตาซารายที่อยากได้ตัวไปเสริมทัพนะครับทีมในลีกตุรกีว่ากันว่าจะทุ่มค่าเหนื่อยให้กับซาเน่เลยประมาณ10 ล้านยูโรหลังจากหักภาษีนะครับต่อปีนะครับถ้าเป็นยังไม่หักก็ประมาณสัก16 ล้านยูโรว่าอย่างนั้นพวกเขาก็ต้องการคนที่จะไปยืนตำแหน่งนี้แทนซาเน่นะครับก็มีกักโปอยู่ใน list ด้วยนะครับ กักโปเองก็ย้ายมาจาก PSV Eindhoven นะครับในช่วงมกราคม 2023 แล้วก็ยังมีสัญญาอยู่กับลิเวอร์พูลถึงปี 2028 เลย ฉะนั้น กักโปเองผมว่าถ้าให้จัด list นะครับ list A คือไม่ขายก็จะเป็นพวกซาร่าพวกฟานไดที่เพิ่งต่อสัญญาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างผู้รักษาประตูอลิโซเบเกอร์เนี่ยก็คงจะไม่ขายนะครับก็อยู่ใน list A นะครับ list B คือ ขายได้ถ้าได้ราคาที่เหมาะสมก็อาจจะเป็นเนี่ยแหละครับกักโปอยู่ในนั้นเผลอๆดีอาร์สก็จะอยู่ในกลุ่ม B ด้วยนะฮะถ้าอยู่ใน list สุดท้าย list C เนี่ยคือขายแน่นะครับ ก็พวกเนี่ยแหละครับผู้รักษาประตูอย่างควินเคลเลเฮอร์นะครับเอลเลียตอะไรอย่างเงี้ยคือขายแน่นะครับถ้ามีคนซื้อเข้ามาในราคาที่เหมาะสมนะครับ ฉะนั้นกักโปผมให้อยู่ใน list B ขายได้นะครับแต่ต้องได้ราคาหน่อยแล้วกัน นะฮะส่วนอีกคนก็คือคาโอรุมิโตมะครับมีข่าวกับบาเยิร์นมิวนิกอยากได้ไปเสริมจี๊ดริมเส้นนะครับและว่ากันว่าอาจจะทำลายค่าตัวสถิติผู้เล่นเอเชียด้วยนะครับสำหรับคาโอรุมิโตมะนะครับปัจจุบันนี้ค่าตัวของนักเตะเอเชียที่มากที่สุดเป็นของคิมมินแจนะครับ กองหลังทีมชาติเกาหลีใต้ที่ย้ายจากนาโปลีไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะประมาณช่วง ซัมเมอร์ 2023 นะครับเดี๋ยวผมขอ เช็คก่อนนะครับสำหรับคิมมินแจย้ายจากนาโปลีไปอยู่กับบาเยิร์นนะครับในช่วงปี 2023 เนี่ยค่าตัว 50 ล้านยูโรในตอนนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นค่าตัวที่สูงที่สุดในเอเชียจนจบจนปัจจุบันนี่แหละครับ นะจนถึงปัจจุบันนี้ 50 ล้านยูโรยังแพงที่สุดในเอเชียอยู่มิโตมะครับตอนแรกมีสื่อรายงานว่าค่าฉีกสัญญาของเขากับไบรตันน่าจะอยู่ที่ประมาณ 40-45 ล้านยูโรเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นไปแต่หลัก 55 ล้านยูโรแล้วทีมที่เป็นคู่แข่งสำคัญของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในดีลนี้ก็เห็นจะเป็นไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับที่พอจะมีข่าวว่าอยากได้มิโตมะไปเสริมรุกเช่นกันสำหรับมิโตมะเองก็อายุ 28 ปีแล้วนะครับปีกของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนรายนี้ก็มีข่าวดังมา 2 ซีซั่นแล้วนะถ้าที่ผมนับได้ก็คือซีซั่นที่แล้วกับซีซั่นล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปนะครับซีซั่นที่แล้วคือ 2023-2024 แล้วก็ 2024-2025 นะครับ เริ่มฉายฟอร์มเด่นแล้วก็มีข่าวกับทีมใหญ่และถ้าหากมิโตมะย้ายทีมจริงในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีโอกาสทำลายสถิติของคิมมินแจ ดาวเตะของเกาหลีใต้นะครับ50 ล้านยูโรนะครับ สถิติเดิมสถิติใหม่คือ55 ล้านยูโรของมิโตมะก็ต้องรอลุ้นว่าเขาจะย้ายทีมหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะดูเหมือนว่าไบรตันคงไม่สามารถ ที่จะทำตามฝันเขาได้นะครับไบรตันฤดูกาลล่าสุดจบอันดับ 8 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับณตอนนี้ยังไม่มีโควต้าบอลยุโรปสาเหตุที่บอกว่าณตอนนี้ยังไม่มีโควต้าบอลยุโรปเพราะว่าจบอันดับ 8 ไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปนะครับอันดับ 7 อันดับสุดท้ายที่ได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ไล่เรียงอย่างนี้นะครับทีมที่ได้ไปแชมป์ฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็คือทีมแชมป์อย่างลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้เชลซีและนิวคาสเซิลนะครับตามลำดับ 5 ทีมแล้วก็อีก1ทีมคือแชมป์ยูโรปาลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์อันดับ 17 นะครับรวมเป็น 6 ทีมได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกไปยูโรปาลีกคือแชมป์ FA คัพนั่นคือปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลสนะครับจบอันดับ 12 ของตารางคะแนนแล้วก็อันดับ 6 นะครับของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2 ทีมได้ไปยูโรปาลีกอันดับ 7 เป็น Nottingham Forest ได้ไป Conference League แต่มีเงื่อนไขครับ ก็คือถ้าหากค่ำคืนวันพุธนี้นะครับสิงห์บลูเชลซีสามารถเอาชนะเรอัลเบติสนะครับคว้าแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะได้ตั๋วยูโรปาลีกกลับมาที่ประเทศตัวเอง 1 ใบฉะนั้นเชลซีไม่เอาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเชลซีเนี่ยเป็น อันดับ 4 ของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็จะให้ตั๋วยูโรปาลีกไปที่อันดับ 7 นั่นคือ Nottingham Forest นะครับจากเดิมจะได้ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกก็จะได้ไปยูโรปาลีกแล้วก็ทิ้งตั๋วคอนเฟอเรนซ์ลีกไปให้กับทีมอันดับ 8 นั่นคือ ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนะครับฉะนั้น 2 ทีมนี้ระหว่างไบรตันกับ Nottingham Forest ต้องไปลุ้นให้เชลซีเป็นแชมป์ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับจริงๆตั๋วของคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยมาจากแชมป์ ลีกคัพหรือคาราบาวคัพนะครับนิวคาสเซิลได้ไปฉะนั้นนิวคาสเซิลได้อันดับ 5 ก็จะไปแชมเปี้ยนส์ลีกก็เลยโยนตั๋วมาให้ทีมอันดับที่ยังไม่ได้ไปยูโรปาลีกนะครับก็เป็น Nottingham Forest ณปัจจุบันนะเอาง่ายๆแบบนี้แล้วกันนะไม่แน่ใจว่าเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนและนี่ก็คือ3ดีลเด็ดที่มีข่าวกันในวันนี้นะครับนั่นคือข่าวลูมิเตมะแล้วก็โคดี้กักโปที่มีข่าวกับสไตล์บาเยิร์นมิวนิกอยากได้ตัวไปเสริมความแข็งแกร่งบาเยิร์นน่าจะเอาแค่ตัวเดียวดูว่าจะได้ตัวไหนแต่แมนยูกับเลียมดีแลปตกลงกับสโมสรต่อสโมสรได้แล้วเหลือแค่ แมนยูกับนักเตะว่าจะให้ข้อเสนอที่โดนใจสำหรับดีแลปหรือไม่หรืออาจจะมีทีมอื่นให้ข้อเสนอโดนใจกว่าก็ต้องรอติดตามกันต่อไปถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและที่สำคัญถ้าใครอยาก support กดปุ่มขอบคุณใต้คลิปได้เช่นเดิมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel ภาคฟุตบอลคุยฟุตบอลกับภาคครับ